ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูสระน้ำโบราณ อยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับพุทธอุทยานสระโบราณโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ ชมกันนะครับ เป็นสระโบราณนะครับ อยู่ใจกลางของโรงพยาบาลเลยนะครับ ศาลเจ้าปู่สระโบราณ ปู่มหาสเรนย่าจันกรัง คำบูชาปู่มหาสเรนย่า จันตกรัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พรหมสเรนบารมี จันจักรา พรหมจันตกรังบารมี ศรีจักรา พุทธสถาน จอมสุรินทร์นะครับ พระบูชาประจำวันเกิดต่างๆนะครับ โดยเป็นศิลปะของ พุธ พุธกลางวันกลางคืนวันพฤหัส วันศุกร์นะครับ แล้วก็วันเสาร์ บริเวณภาพรวมนะครับสระโบราณอยู่ทางซ้ายมือของผมนะครับ ก็เป็นปู่ย่านะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้นะครับ